มาพูดคุยเรื่องแนวโน้มการลงทุนในต่างประเทศกันบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตอนนั้นหลายคนคงจำได้ว่าเกิดประเด็นใหญ่เรื่องความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา แล้วก็ความกังวลเกี่ยวกับตลาดญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ที่ทำให้หุ้นร่วงหนักมา ตอนนั้นเนี่ยมีอีกหนึ่งข่าวใหญ่ก็คือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับได้มีการปรับพอร์ตครั้งสำคัญ โดยคนก็ไปตั้งข้อสังเกตว่าแบบนี้เนี่ยคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์กำลังมองว่าเศรษฐกิจอเมริกาเศรษฐกิจโลกกำลังเผชิญภาวะถดถอยเขาเลยต้องมีการปรับพอร์ตเพื่อรับมือหรือเปล่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองมาคุยกันในรายละเอียดดีกว่า เราเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปคุยกันกับคุณชยนนท์รักการจนันท์ครับ Head Coach แล้วก็ Co-founder ของ Finnomena อยู่ในสายคุยกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ คุณแบงค์คะมาวันนี้เนี่ยนะคะ หลายคนเนี่ยจับตาการปรับพอร์ตครั้งใหญ่ของคุณปู่นะคะ เรามองยังไงบ้างคะ เพราะว่าขายทั้ง Apple ที่คุณปู่เคยสนใจชื่นชอบมาก ๆ หรือแม้กระทั่ง Bank of America นะคะ ที่มีการขายอย่างหนักปรับพอร์ตค่อนข้างจะออกมามากเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาอย่างไงบ้างคะ
ครับผมเอ่ออย่างแรกนะครับการขายครั้งนี้เนี่ยเป็นการขายหุ้นที่มีสัดส่วนเนี่ยติด top ไฟว์อย่าง Apple เนี่ยมีตอนสูงสุดเนี่ยมีมูลค่าถึงประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือเกือบเกือบครึ่งพอร์ตของ Berkshire Hathaway
ครับ
ซึ่งเยอะทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาที่ว่านักลงทุนก็น่าจะสนใจนะฮะแต่ว่าถ้าเราลองกลับไปดู แนวคิดวิธีการลงทุนของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือว่า Buffettology อ่ะวิธีหรือว่าแนวคิดของเขาอ่ะจริงๆแล้วการกระจายความเสี่ยงเป็นสิ่งที่ปู่วอร์เรนเนี่ยให้ความสำคัญมาตลอดตำราหลายๆเล่มที่อ้างถึงปู่ก็จะเห็นถึงเรื่องนี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้องมันต้องกลับไปว่าผิดวิสัยเหมือนกันที่ปู่ถือ Apple มาในสัดส่วนเยอะขนาดนี้มาอย่างยาวนาน
อืม
นะฮะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเพราะฉะนั้นมันแปลว่าอะไรเหตุผลของการปรับพอร์ตครั้งนี้น่าจะเป็นการปรับสมดุลพอร์ตหรือไม่นะฮะก็คือปรับเพื่อในการลดความเสี่ยง ปรับเพื่อลดการกระจุกตัวของหุ้นแล้วไปหาโอกาสการลงทุนที่อื่น
ครับ อืม
ซึ่งก็แน่นอนมันก็มีปัญหาตามมาเอาแล้วมาเลือกปรับอย่างนี้ทั้งๆที่ไปถืออยู่เยอะก็แสดงว่ามุมมองต่อ Apple ไม่ดีหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าปู่เนี่ย ถือ Apple เนี่ยในสัดส่วนเกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเกือบๆก็เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะฮะมูลค่าที่เพิ่มขึ้นมามันไม่ได้มาจากการที่ปู่ซื้อเพิ่มอย่างเดียวแต่มันมาจากราคาของหุ้น
ครับ
Apple ที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะหลังจากโควิดด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
ซึ่งปู่ไม่เคยล็อกกำไรหรือ take profit ออกมาเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามุมหนึ่งก็คือก็ต้องล็อกกำไรบ้างคราวนี้มาล็อกกำไรอ้าวล็อกกำไรก็แสดงว่า ปู่คิดว่าหรือทีม Berkshire Hathaway คิดว่าหุ้นจะไม่ขึ้นหรือเปล่าก็มีเขาบอกว่ามีอยู่สามเหตุผลด้วยกันนะครับว่าหุ้น Apple กำลังเจอความท้าทายครั้งสำคัญ อย่างที่หนึ่งครับก็คือว่ารายงานตัวเลขไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองที่ผ่านมาเราพบว่า ตัวมือถือ iPhone ไม่ได้ติดอันดับหนึ่งในห้าของมือถือที่ขายดีที่สุดในจีนเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ครับ
อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าอ้าวแสดงว่า Apple กำลังสูญเสียตลาดนอกสหรัฐเนี่ยตลาดใหญ่ที่สุดไปหรือเปล่า
อืม
แข่งขันกับแบรนด์อื่นๆของจีนไม่ได้ไหมอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองคือ Apple กำลังสูญเสียความขีดความสามารถในเกม เอ ไอ หรือกระแส เอ ไอ หรือไม่ เพราะล่าสุดที่มีการเปิดเปิดตัวตัว เอ ไอ Intelligence เนี่ยที่บอกว่าจะเอามาฝังไว้ใน iPad กับ iPhone เนี่ยก็เลื่อน จะไม่ได้เอามาไว้ในเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ของตัว iPhone สิบหก ที่จะออกในซีรีส์ถัดไป
ครับ
อันนี้ก็ตลาดก็คาดว่าเฮ้ยหรือว่า Apple จะสูญเสียในขณะที่ Microsoft กับ Google เขาแข่งกันเรื่อง เอ ไอ จริงๆจังๆนะครับ
อืม
อย่างที่สามก็คือว่าไอ้ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่ Apple แล้วก็นักวิเคราะห์เคยหวังไว้มากนะอย่าง Vision Pro อย่างเงี้ยมันปรากฏว่าคือมันออกมามันกลายเป็นของเล่นคนรวยที่ไม่มีใครอยากจะเสียเงินมูลค่าหลักแสนบาทเพื่อที่จะลงทุนกับเขาหรือว่าเพื่อที่จะใช้แกดเจิตตัวนี้เนื่องจากว่าตัวแอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์ที่อยู่ข้างในเนี่ยมันยังเป็นแค่
เออ
entertainment ยังมันยังไม่สามารถใช้ได้จริง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับสูญเสียตลาด valuation แพง เอ ไอ ในอนาคตก็โดนเพื่อนก็โดนเพื่อนนำหน้าแถมผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองกำลังจะผลิตออกมาก็ไม่ได้จะทำตลาดก็ไม่ได้ตอบรับด้วยพอมันมองหลายๆเหตุผลมันอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าทีม Berkshire มองว่าหุ้น Apple อาจจะไม่ได้เข้าสู่รอบที่สดใสอย่างในอดีตที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นการ
อืม
take profit รอบนี้แล้วการไปถือเงินสดถึงขนาดที่บอกว่าถือเงินสดเยอะกว่า เฟดเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะมีการรอจังหวะแล้วเอาเอาเงินลงทุนเนี้ยไปซื้อหุ้นตัวอื่นคำถามต่อมาคือถือเยอะขนาดนี้
ครับ
recession หรือเปล่าอันนี้คงตอบไม่ได้ต้องให้ทีม Berkshire เขาตอบนะครับ
อืม ครับ อ่ะผมเหลือเวลาสั้นๆนาทีเดียวแต่มีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากรู้เนี่ยตอนนี้เขามีสัญญาณอะไรบ้างหรือยังว่าเขาจะไปเอาไปลงทุนใหม่ในธุรกิจไหนหรือว่าหุ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็มีก็มีสัญญาณนะครับอ่าก็คนก็จ้องกันอยู่ว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นที่มีการปรับฐานลงมาแล้ว Berkshire มีการถือหุ้นญี่ปุ่นประมาณ ห้าหก ตัวในระดับประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยเขาบอกว่าผลงานของพวกอ่าเหล่าธนาคารเหล่านี้ซึ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นพวกธนาคารกับ holding company เนี่ยไม่น่าจะมี impact มากขนาดนั้นก็มองดูว่าปู่จะเจียดเงินบางส่วนเข้าไปลงทุนหรือไม่อย่างที่สองก็คือเขามองว่าอาจจะมีการเข้าไปลงทุนในกลุ่ม defensive play หรือว่ากลุ่มที่แบบว่าไม่ใช่เป็นกลุ่มเทคโนโลยีแล้วแต่เป็นกลุ่มที่มองว่า recession ถ้าไม่เกิด อ่าแล้วตัวหุ้นเหล่านั้นจะได้ประโยชน์หรือเปล่าก็มองกันอยู่สองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มธนาคารนี่แหละลด Bank of America ไปเข้าตัวอื่นไหมกับกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มน้ำมันซึ่งก่อนหน้านี้ปู่เคยเพิ่ม Occidental Petroleum ไปแล้วจะมีการเพิ่มสัดส่วนหรือเปล่าเดี๋ยวเรารอจับตาดูครับ
ครับ โอเค ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณพี่แบงค์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ใครอยากลอกการบ้านปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ลองเอาข้อมูลไปประกอบการพิจารณาดูนะครับ